สบายดี
สวัสดีครับ
ยามแลง มินตา
มินตาสาวเล่าวกับพญาสัมฤทธิ์นะครับผม ในช่องปลูกกับหลานน้อย จะพาพี่น้องมาเลาะสวนคือเก่าล่ะครับ มันบ่มีหยังเด้บ่มีแนวสิไปกะอยู่เลาะหัวเลาะสวนเฮานะครับ ในการใช้ชีวิตประจำวันของเฮาเนาะ
นั่นแหล้ว
อ่ะกินข้าวกินน้ำยามมื้อแลงแล้วก็มาหดผักดีบัดนี้ไปเฮาลุยกันพาพี่น้องมาหดผักคุยกันไปครับพี่น้อง
รดผัก
ครับพี่น้องมาหดผักยามมื้อแลงกันนะครับ เบิ่งมินตรา รดน้ำผักกันนะครับยามมื้อแลง ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินนะครับ พี่น้องบ่ได้ปลูกหลายดอก เอาพ่อพ่อได้กินพ่อได้เก็บใส่
ผักชีบ่ต้องนับ
ป่นใส่แจ่วพ่อได้เก็บใส่ถ้วยใส่จาน
ผักชีลาวน่ะ
ชีลาวคักคุณบ่ โอ้โห
ยังบ่ได้
นะครับเบิ่ง
ยังบ่ได้ บ่ได้
อ่าชีลาวนะครับชีลาวผักบุ้งแล้วก็ผักกาดรอบข้างแล้วก็ ผักหอมป้อม สลัดก็ได้กินแล้วเด้
ดินมันนะ
อันนี้ผักก็เป็นดอกมีแต่สิแก่กินบ่ทันนะครับ พี่น้อง แต่ว่าก็ปลูกปลูกเสริมไว้แล้วนี่ ปลูกกำลังหดอยู่นี่ปลูกเสริมไว้แล้ว
มีแต่ตาเดียว
ด้านข้างนะครับ มีแนวแนวแนวกินละไปไล่ไปแต่แต่ขิงแต่ข่าไปพี่ละ โอ้นี่แดดแดดไหล
อันนี้มะเขือเทศมันคือว่าใหญ่
ฮะ
มะเขือเทศใหญ่เนาะ
ใหญ่แม่น เขือเทศนะครับ
เขาเอามาตำมันบ่แซ่บเด้
แม่นบ่
แม่น
โอ้ไก่เดี๋ยวมื้ออื่นโอ้มันหักลงตัวดิเฮ้ย
มันหักบ่
มันหักมันหัก มันหนักมันหนัก <laughs> มา
เอาเอาลงเอาลงขี้ดินเนาะ
เออเดี๋ยวค่อยค่อยว่านไว้แล้วค่อยว่านไว้อีกแล้ว ค่อยว่า
เอาถังมันลงขี้ดินน่ะ
ค่อยว่านไว้อีกแล้วเดี๋ยวมันก็ได้อัน
แตงกวามันบ่ได้กินแล้ว
ซุ่มซุ่มนี่มันแก่แล้วนี่แก่แค่นี่มันไหวแล้วเอิ้นมันเอิ้นมันไหวมันมันมันเศร้าเศร้าได้กินแล้ว แต่ว่าซุ่มซุ่มนั้นมัน
เราเราต้องปลูกไหม
หมากมะละเห็นบ่
แตงว่าอ่าแกนแตงกวาเดี๋ยวอยู่ไสล่ะ
แกนแตงกวายังบ่ทันได้อันบ่แตงกวาข้อยซื้อแตงร้านเลย
บ่
แม่นมันจะหมากใหญ่กว่านี้
มันใหญ่กว่านี้
แม่นหมากใหญ่หมากยาว โอ้คักเด้ น้ำแห้งๆครับพี่น้อง
น้ำตาล
น้ำสางน้ำสางนะครับปั๊ม อ่าไดโวสูบ
ผักคลุกข้าวอ่ะนี่
ภูข้าวมีซองกระถางขึ้นมานี่กระถางนี่กระถางนั้น
อันนี้อ่า
ผักแป้น
อะไรผักผักอะไรหยัง
ผักแป้นโอ้เอ้ยบ่แม่นข่อยเว้าผิดตัวเที่ยวตัวเดียว ผักกระเทียมต้นกระเทียม ตอนนั้นสะระแหน่
นี่บอกอันนี้น่ะแต่ว่าอันนี้น่ะมันของแซ่บนะที่ลูกถิ่มเบิด
ตอนนั้นขิง อ๋อของแซ่บมันชื่อต้นหยังบ่
เขาเอิ้นผักดีด
ผักดีดนี่ครับผักดีดนี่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 
แต่ว่าบ่รู้ว่าคนไทยเขาเอิ้นหยังคนไทยเขาบ่เคยกินหรอก
แต่ว่าผมไม่มี ข่อยมีแต่อันเก็บขิม
เขาบ่รู้กินเนาะคนไทยเนาะ
ข่อยนี่แล้วบ่รู้ฮู้กินข่อยบ่ฮู้ว่ามันกินได้
<laughs> ของแซ่บแซ่บของหยัง
<laughs> แซ่บกว่าปิ้งลาบงัวนัวก็ปิ้งไก่ก็นี่ละว่าติเนาะ เอาหดในท่อครับบัดนี้ หดผักที่อยู่ในท่อผักหอมเด้ นะครับ
โอ้ย
ไปได้บ่
ทำบ่ได้ โอ้ย โอ้ย
ผักในท่อ สะระแหน่ผักหอมบัวอันนี้ผักสะระแหน่กำลังหดอยู่นี่
กำลังงามเนาะ
ผักหอมบัวกำลังซัดขึ้นนะครับพี่น้อง แล้วก็ผักแพรวอ่าผักแป้น อ่ากุ้ยช่ายเนาะผักหอมเปรย์
มะเขือมะเขือก็กินบ่ทัน
ตัวนี้รู้สึกว่ามันกำลังใจเห็นมันแตกแตกแล้วเริ่มจะแตกแล้วแต่บ่หลาย สามท่อนี่เป็น อัน ผักหอมป้อมนะครับปลูกหอมป้อมเพราะว่าหอมป้อมเป็นผักหอมที่เฮากินดุ
อ่าอันนี้พริกคือมันมันคือบ่เป็นหมากว่ะ
อ๋อ
เป็นน้ำข้นปลูกว่ะ
เป็นน้ำ <laughs> บ่รู้
แล้วอันนี้
หรือว่าเป็นน้ำใหม่เฮาฉีดมันแห้งบ่ฮึ เป็นน้ำเฮาฉีดมันแห้ง
ถ้าสีมันแห้งแล้วอ่า
มันมันลวง
ดอกมันอันนั้น
ดอกดอกมันหล่นแม่นแม่นแม่น
ถ้า
บ้านนี้บ่บ่ต้องฉีดมันเอาบัวตักมาเอา
นี่แหละมันต้องเอาบัว
ก็คือจังใดเฮาก็สำรองน้ำอยู่ในท่ออยู่แล้วนะครับ
เราต้องเอาบัวหดเอา
เอาบัวหดเอาบัดนี้ โอ้ยเบิ่งพี่น้อง ผักผักผักกาดผักกาดเกิดขึ้น อ่าผักกาดเกิดขึ้นไอ้ หลายครับ
อันนี้ผักกาดมันหยังคือว่ามันละลาย
ผักนี่ละผักอันนี้ละผักผักตัวนี้ละอันเดียวกันผักที่เป็นดอก
นะ
อันนี้เป็นผักอ่าอีหยังอ่ะผักอ่า ตัวนั้นนะครับคือคือผักตัวนั้นที่ที่ผมว่านอยู่เนี่ย
หมดอันนี้ แต่เป็นลูก
ผักใบ ใบแป้งนัวใบผักเอ่อผงชูรส
เบอร์เบิ่งเรื่องมันเลย
หมักเรียน <laughs> หมักเรียนมันหนักหมากมัน มันหนักหมากมันมันหมูบลงเลย ปลูกเรื่อยๆครับปลูกไปเพราะว่าเอาเอาในมันลงดินแล้ว เดี๋ยวมันก็ได้กิน
เดี๋ยวละกัน
โอเควันนี้เสร็จภารกิจรดน้ำผักนะครับ เรียบร้อยเลยครับ
เรียบร้อยหดผัก
รดผักในมือนี้นะครับสาวมินตรานะครับ
แล้วละ
ถ่ายคลิปโดยพญายสัมฤทธิ์นะครับผม หนาวนะ
หนาวอากาศเย็น
หนาวเย็นจ่อยๆแล้วครับลมเบิ่งขี่ฟ้านะครับพี่น้อง ขี่ฟ้าประมาณนี้แหละแต่ว่ามันมันบดนะครับตอนนี้เวลาแดดร่มลมตกแล้วนะครับใกล้จะค่ำแล้วนะครับผม
อืม หกโมงแล้วเด้
อืม เอาเอาบรรยากาศเพื่อนเบิ่งลมพัดใบกล้วยพี่น้อง เพื่อนเพื่อนนะครับ
แอบไปเบิ่งผักต้นนั้นหนูดู ที่ข้อยว่าผักดีดน่ะ
ไปพาไปเบิ่ง
มันดอกมันใหญ่เลยเด้
เออไป
ท่านเฮาก็เด็ดปลายมัน
ผักดีดนะครับผักแบบพี่น้องอ่าบ้านของมินตาเอิ้นผักดีด แต่ว่าอันผมเคยเห็นอยู่ดอกก็คือผมถางทิ่มเบิด
อันนี้มันก็ออกเป็นหมากอยู่แต่เรา
เฮ้ยพุ่นน่ะหมากหมากหมากพริกนะครับพุ่น
แม่นแล้ว
มันกำลังจะได้กินนะครับ แต่ว่า
เพราะว่าเรารดน้ำมันมันแรงมันก็เลยดอกมันเหี่ยวมันก็เลย
มัน ดอกดอกมันกำลังจะนี่กำลังจะนั่นนะครับ ต้นนี้กำลังจะเป็นว่านเป็นดอกต้นนี้มันมีสามต้น
มะนาว
มักนาวอันนี้มักนาวแป้น ต้นนั้นเป็นมักนาวไร้เมล็ด นี่พี่น้องผักกาดเห็นบ่ นี่
เอ้ามะเขือมันหยังวะอันนี้เป็นหมากเลยเดะ
เออมันเป็นหมากแล้วมะเขือยาว
มะเขือยาวอะ
แม่น
อันนั้นดิ
อันนี้อันนี้มักอันนี้มะแข้งหรือว่ามะเขือพวง
บ่
มะแข้งหรือมะเขือพวงอันนี้เป็นพริกจินดานี่จินดานี่จินดา
จ้ะ ต้นนี้ก็เป็นละหมากออกหมากแล้วเดะ
เออ เออเป็นมะพริกแดงๆที่อ่ามักที่แดงๆที่เฮาไปเจ้าเจ้ามักซื้อ
เราซื้อกินแม่นบ่
แม่นไผมักผักดีดบัดนี้ พาเพิ่นไปเบิ่งต้น
แสดงว่าเจ้าเห็นหลายเจ้าลบถิ้มเนาะ
โอ้ยข้อยฟันทิ่มเบิดข้อยว่ามันเป็นวัชพืช
โอ้ พ่อใหญ่เอ้ย
นี่ครับมันอยู่ข้างต้นมะฮุ่งนี่ว่าซั่น
ข้อยว่ามันมันแซ่บกว่าละเอ่อเนื้อวัวซี้นซอยจุ๊ของเจ้านะ
ป๊าดโธ่
นี่
เออข้อยก็สิได้ลองกินบัดนี้ล่ะเดี๋ยวให้มันใหญ่เนาะ นี่ครับผักดีดว่าซั่นหลายคักอยู่นี่อยู่นี่หลายบ่ต้องปลูกมันเกิดเอง
บ่
แม่นบ่ต้อง
อันนั้นอยู่หั้นมันมีสองต้น
เพราะว่ามันเป็นหมากเป็นในแล้วก็มันก็ในมันหล่นมันก็เกิดเอง
พี่น้องเคยกินบ่ผักเนี่ย
ผักดีดเนาะ
ผักดีด
<laughs> เออผักดีดของมินตานะครับ
มันล่มแล้ว
ล้มแล้วก็หลายหลายหลายคันคันคันข้อยสิบ่ ข้อยสิบ่สับทิ่ม
อยู่ท่ออยู่ท่อหั้นก็มี
เอออยู่ในท่อ
สองต้น
โอ้ยมะเขือเทศนะครับพี่น้องพุ่น งามงามงามตัวนี้มันเอ่อมันแดดมันแดดมันเหี่ยวเฮ้ยมินตานี่มัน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 สิสุกแล้วดิ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาขึ้น นี่ บ่อยู่คือเก่ามันอ่อนละเราต้องเอาเสือกมามัด
คอมัน
นี่ครับพี่น้อง โอ้คักเลยนี่ ว่าน่ะมีแต่หมากใหญ่ๆงาม
ไหน
มันชื่อว่าอันอ่า
อ๋อมะเขือเทศไง
เออบ่บ่บ่ใหญ่เด้
อ้าวอันนี้มันก็เหลืองหรือว่ามันถึกมันถึกขี้ดินวะ
มัน เออมันสิสุกมันไอ้ใส่ตำบักหุ่งได้คักเลยมื้ออื่นนี่
มันถึกขี้ดินบ่
ฮะ
มันถึกขี้ดิน
มันหนักแล้วมันมันต้นมันอ่อน มันมันบ่เหมาะสำหรับมาปลูกใส่กระถางแบบนี้ข้อยก็ทดลองซื่อๆ
อ๋อ โอ้โอ้ล้ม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 
หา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 เชือก
เอาเอาลงดินเอาลงดินบ่ได้ว่ะ
ได้ได้ได้ยกลงแม่ยกลงหั่นก็ได้
โอ้ยจับต้นนั้นดู
เออ
โอ้ย เอาเอาบัดนี้แยกกันบัดนี้
ไปเลย เออเออลงหั่นละ
เออจั่งซี้ล่ะ
ให้ให้มันพิงท่อไว้
อา
เออเอาเอานี่เอาอีหลานี่ไปเลยเอาอีหลานี่ไป
เออ
เอาอีหลาไปใส่แง้มแง้มนี่ก็ได้เอาแง้มนี่ก็ได้ นี่แง้มนี่แล้วก็ เออเอาเพิ่นเอาเพิ่นพิง ฮะ
น่ะ
นั่นพูดอันนึงไปเอานั่นลงอีก
จั่งซี้ตั่ว เจ้าบ่สร้าง สร้างแต่แนวอื่นบ่
โอ้ยสร้างแต่แนวอื่นว่าซั่นพี่น้องสร้างแนวใดเหรอฮะ สร้างแนวใดเหรอพี่น้องเพิ่นว่าสร้างแต่แนวอื่น
เนี่ย เอาลงใส่
<laughs> เอาลงทางพุ่นก็ได้ทางนี้ก็ได้เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ขอสิลงทางนี้ อะ เนี่ย
อ๋อจั่งซี้แหละ
เอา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 หมากมันเอ่อก้านมันมาพับมาทางพี่เออ
จั่งซี้บ่
แม่น มันมันบ่นั่นเอาขันตัก คันมันบ่เปียกพอก็เอาขันตักใส่
ถูกต้องเหรอ
นี่ เออถั่วน้อยเป็นจั่งใดเนาะถั่วน้อย
เอ๊ะอันนี้ก็มีอยู่เดะ
ฮะ
เพราะว่าบ่มีมักถั่วตำน่ะมันแก่แล้ว
เออมันแก่ ตัวที่แห้งแล้วครับคันแห้งเอาไว้ถ้าปลูกครับมันมันกินบ่ทัน ฮะส้มสิเกิดดอกนะครับเกิดดอกก็เกิดไป เนี่ย เกิดดอกเกิดไปเป็นหมากก็เป็นไป หมากน้อยก็เป็นหมากใหญ่ไปเรื่อยๆ เจ้าเจ้าเห็นหมากมะละไป
ฮะ
เจ้าเห็นหมากมะละไป
ยังบ่เห็น
ไปหั่นไปเบิ่งอยู่หั่น
อันนี้มันคือว่าเหี่ยวไปว่ะ
มันถึกแดด เจ้าหดบ่นั่นที่มื้อเช้าบ่ได้หด
โอ้
ก็คืออันนี้มันมันมันอยู่เทิง
ย ใคร
มันบ่เหมาะที่มาวางไว้จั่งซี้
ใครบอกเจ้ารดผักยามเช้ายามเช้าให้ต้องให้มันอาบ
อ้าวก็ต้องหดเช้าแลงตั่ว
น้ำ ยามเช้าก็ต้องให้มันอาบน้ำว่า
เอออาบน้ำหมอกแล้วก็สายๆมาจักหน่อยเราหดน้ำ ขี้ดินมันแห้งแล้วมันก็ตายนั่นไปเบิ่งหมากมะระเห็นบ่
อยู่ไส
อยู่อยู่หม้องต้นผักขาบักผักเน่าเห็นบ่นะ จะไปบายเบิ่งดู
บายมันก็นั่นตั่ว
เห็นบ่
อือ เออนี่ว่ะ
นี่ครับ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ต้นมะระ
นี่บ่
เออ หมากมะระอยู่ทางไปเลี้ยว
เน่อันนี้ก็มี
เออนำนำไปนำเขี้ยมันดูมันหลายต้นหลายหน่วย
โอ้ยบ่ต้องเคลียร์
นี่หมากหนึ่งนี่
เคลียร์เดียวมันก็อันนั้นมันก็
เว้ย
มันมันก็เหลืองล่ะ
มันมันมันเป็นหลายอยู่มันเป็นหลายอยู่ เฮาสิเอาเอาหมากปุ๋ยมาใส่ โอ้เอาอยู่นี่เด้อบาดนี้เนาะครับพี่น้องเนาะเอ้าอยู่ในสวนผักเฮานี่ล่ะจั่งใดก็อยู่ในสวนผักเฮาคือเก่า อ่าพาพี่น้องมาเบิ่งสวนผักมาลุยถามว่า อ่าสองคนนี้เฮ็ดอิหยังแหน่ ลางลางมื้อก็มาเฮ็ดนำกันลางมื้อก็ปล่อยเลาน่ะคันผมมีลูกค้าก็เลาล่ะมาอั่นหดผู้เดียว
เดี๋ยวอยู่หั้นก็มีหมากหนึ่งนะ
ก็ มาละ
แม่นเจ้าเห็นบ่
อู้ใหญ่ตัวนี้ ข้อยหัวจั่งเห็นเด้น่ะ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่สิได้กินอยู่
<laughs>
โอเค เออ ชื่นอกชื่นใจนะครับในสวนข้างบ้านของเฮากับแลงมื้อนี้เนาะผมและก็มินตรา ก็มื้อนี้ก็คงจะขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สบายดี
โอ้ใหญ่นี่ ใหญ่ส่ำกันบ่
ต้นนี้ใหญ่กว่า
ตัวใหญ่กว่า อย่าว่า ลองลองงมพีเบิ่งแหน่เด้ออยู่นี่ห่ามันลักใหญ่ถิ่ม
เอาไป
มันสิแก่ถิ่มเดะ
เด้หมากอันนั้นมันใบมันก็คือ คือจั่งซี้นี่แหละมันขมๆจั่งซี้น่ะ
หมากไอ้หมากไอ้ไส่ผักไส่
ผักดีดนะ
ผักดีด บ่
แม่นมันจะบ่บ่